เอาล่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผมนิวจากช่องชีวิตไรเดอร์นะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Kamen Rider แบบ Memory Z กันนะครับ ยอมควักตังตัวเองเล่นเลยนะ คือตอนแรกว่าจะแบบว่าไม่ยอมเล่นเกมนี้แหละ แต่ว่าแบบ มันไม่ได้ช่องเรามันไรเดอร์จะให้ไปเล่นเกมอื่น หรือว่าจะให้ทำคอนเทนต์อื่น เราก็ดูกระไรอยู่นะ ก็เลยคิดว่า ทำอันนี้ เล่นอันนี้แหละ Memory of Heroez เราจะได้มารีวิวกันนะครับว่าเกมมัน แย่อย่างที่เขาว่ากันหรือไม่ คือถ้าเห็นว่าเสียงเบาลงขึ้นลงอะไรเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคือผมพยายามปรับ เสียงให้มันไอ้นี่อยู่ เขาเรียกว่าอะไรแบบให้มันเข้ากันอะ คือก่อนหน้านี้ก็อัดอย่างไลฟ์อะไรไปใช่ไหมถ้าผมลงคลิปนั้นก่อนนะ ก็จะเห็นว่า เสียงอันนั้นมันจะดังไปหน่อย
ただの事故にしちゃやけに警戒が厳重だな。ニュースに映ったAI ロボットが気になって来たけど、来て正解だったかも。分かってるって。まずはセンサーを強化してる装置を解除すればいいんでしょ。
โอ้โหไวเว้ย ไม่มีดนตรีประกอบเลยเหรอ จืดจัด
ほう。私のデータにはないが、お前も仮面ライダーなのか。
เสียงแม่ง
おい、
ดิโอไปเลย
どこから。
มาจากไหนน่ะ
次から次へと油断がならぬ。
次から次って、俺の他にも。
มึงเป็นใคร ดีไซน์แม่งโคตรหลุดโลกอะแบบ ไม่น่ามาจากไรเดอร์
たわいもない。しかし計画を急がねばならんな。
โอ้แต่ภาพอย่าง <laughs> ภาพแบบ อย่างไม่รู้ดิ <laughs> ภาพแม่งกากไปหน่อยวะ คือแบบแม่งเห็นออกด้วยตาเปล่าเลย ฉันมีชื่อว่าฮิเดริโชทาโร่ เป็นนักสืบจาก สำนักงานนักสืบโนงามิ นารุมิ ไม่ใช่ปะวะ จำไม่ค่อยได้ละ แล้วมึงเอาอะไรมาให้กูดูเนี่ยฮะสันเขื่อน
人で一人の仮面ライダーダブルさ。
อ๋อทั้งสองรวมกันเป็นไรเดอร์ดับเบิล
そんな俺たちが巻き込まれて見たくない文字が書かれた機械ページか。
ไม่อยากข้ามนะครับแต่ก็แปลไม่ทันว่ะ
これはいろいろと調べてみる必要があるな。
มันใช้ศัพท์เยอะแล้วก็พูดโคตรไวเลย
お前ら、この島を調べてくれ。今は少しでも情報が欲しい。この島に俺を導いたメールには、たった一言、アイダ博士を探して、そう書かれていた。
ต้องไปตามหา professor ไอดะ
メールには他に何桁もの数字があった。それは、その座標が、この。
ขอดูหน้าหน่อย หน้ามืดด้วย <laughs> ทำหน้ามืดเลยโอ้โหแล้วดูแอนิเมชันนะสัตว์แอนิเมชัน <laughs> โอ้โหสงสารว่ะ สงสารตัวกูเนี่ยที่ซื้อ <laughs> โอ้โหเหี้ยแอนิเมชันแข็ง frame rate ก็กระตุกด้วยมั้งเนี่ยดูแปลกๆฮะ
しまった。
เชี่ยแล้ว
いや、考えるより先に。
จำไม่ได้นะฮะไอ้ลูกสมุนพวกนี้มันเรียกว่าอะไร แต่ที่รู้ๆคือมันเป็น เหมือนฟอสซิลมั้ง ไกอา memory ของพวกมันอะ เอาวะแปลงร่างละ เอา อะไรวะอยู่ดีก็ตัวแตก อุ้ย อ๋องัดขึ้นฟ้ากดนี่งัดขึ้นฟ้า ยังไงต่อ อ๋อกด double double นะฮะ
どんどん行くぜ。
どんどん行くぜ。
โอ้ยอะไรวะเนี่ย แหลกด้วยนะประเด็น ทั้งที่เกมไม่น่าแหลกแต่แหลกได้ โอ้โหมุมกล้องตรงนี้โคตรแย่ โอ้เกมแม่งหน่วงจริง ใช่เลยนะ อ๋อ dash Ctrl A ปุ่มไหนวะ A อ๋อถ้าดูเสร็จจะกด A ได้
ここでおとなしくしてな。
A X พร้อมกันเป็น extra attack
ジョーカーエクストリーム。
หรือเพราะว่าเปิดเสียงเกมเบาไปวะ ไอ้ชื่อเกมนี้สึกเสียงเบา ไอ้เกมรู้สึกเสียงดัง เดี๋ยวปกติไม่ได้ด้วยต้องวิ่ง เชดมีให้เลือกเยอะเลยเว้ย ยังไงต่อ
どんどん行くぜ。
อุ๊ย ว่าจะลองเล่นแบบ no hit ซะหน่อย ไอ้เชี่ย
どんどん行くぜ。
อุ๊ย หลบไม่ทัน อุ๊ย ทำไมดิ ไม่ขึ้นเลย อ๋อ มันกดอย่างนี้ได้ โอเค ลืม เปลี่ยนไม่ได้ เดี๋ยวผม เสียดายนะ ถ้าแอนิเมชันมันลื่นกว่านี้ เกมมันดูไม่กระตุกขนาดเนี้ย เกมมันจะรู้สึกว่าสนุกมากเลยนะ หรือเปล่าวะ <laughs> อันนี้คือแค่ ลองร่างแรกไง มันยังดูแบบว่าซ้ำๆซากๆอยู่ แต่ต้องลองไปเรื่อยๆกัน
座標の地点まであともう少し。
何をこそこそ嗅ぎ回っている。
มาทำอะไรที่นี่ โอ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
なんだこの怪物！
何の騒ぎかと思って見に来てみれば、ただの虫けらか。
ผมมาขอแปลแล้วกันเนาะ เพราะว่าไม่ หรืออาจจะ ยังไงก็แล้วแต่ผมไม่แน่ใจ
探偵らしく決めたかったが、
เพราะว่ามันพูดกันเร็วมาก แล้วมันก็ใช้ศัพท์ที่แบบไม่ค่อย
やるしかないか。
ได้เห็นด้วยบางที
ぜ、相棒。
ไปกันเถอะคู่หู เมื่อกี้ก็แปลงร่าง แล้วจะคืนร่างทำไมก็ไม่รู้ แปลงร่าง